สูตรนี้เป็นสูตรที่ ขายได้ทุกอย่างไม่ว่าเป็นปลาหมึกย่าง ไม่ว่าเป็นหมูกรอบ เป็นลูกชิ้นนึ่ง คืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่ขายกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้คือขายดีหมดเพราะน้ำจิ้มมันอร่อยไงนะ ง่ายมันไม่ได้ยากมันไม่ได้ซับซ้อน สูตรพี่ญานะไม่เคยซับซ้อนเลยนะ สูตรนี้คือสูตรพี่ญาคิดเอง เนี่ยดูดิสวย เนี่ยดูดิ
ใช่
จบครบที่เดียวเลยทุกอย่าง
หอมมาก
หอมมากนะอีกประมาณกี่โล
กี่รอบ
ห้าห้ากะละมังเนี้ยได้
ห้ากะละมัง โอ้โห
บางทีก็สิบกะละมัง เด็ดใครอยากมีอาชีพก็อีกแหละมาหาพี่ญาเลย อาชีพแต่ละวันเนี่ยมันมีแบบไม่สิ้นสุดจริงๆถ้ามาโรงงานพี่ญาคนรุมนะมันจะมีมาเรื่อยๆมันไม่มีการจบสิ้นน่ะเราทำอะไรรวยแล้วเราจะบอกต่อ เอฟ ซี เลยนะ มาดูเร็วๆสอนทีเดียวนะลูกค้า มาเร็วๆ น้ำปลาอันนี้คืออะไร
อ่านี่สอนอันนี้สูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
เดี๋ยวนะน้ำตาลหนึ่งโลขั้นตอนแรกเราต้องเอาน้ำตาลหนึ่งโลกับน้ำมะขามหนึ่งขวด น้ำน้ำมะขามห้าร้อยมิลลิลิตร
ค่ะ
นี่นะ แล้วก็ น้ำตาลทรายหนึ่งโล
น้ำตาลทรายหนึ่งโล
เอาไปต้มด้วยกัน
ค่ะ
แล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหม
แบบนี้ค่ะ
เป็นออกมาเป็นแบบนี้ สูตรนี้เป็นสูตรที่ ขายได้ทุกอย่างไม่ว่าเป็นปลาหมึกย่าง ไม่ว่าเป็นหมูกรอบ เป็นลูกชิ้นนึ่ง คืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่ขายกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้คือขายดีหมดเพราะน้ำจิ้มมันอร่อยไงนะ น้ำมะขามหนึ่งขวดก็คือ ห้าร้อยมิลลิลิตร น้ำมะขามกับน้ำตาลแล้วก็ไปต้มมาออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ต้มมาเป็นแบบ
พริกขี้หนูสวนสามขีดอันนี้พริกขี้หนูสวนนะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปพริกขี้หนูสวนสามขีด พริกขี้หนูสวนนี่บดเลย
บดเลยนะคะ
แล้วก็ พริก พริกแดงจินดาเจ็ดขีดใส่ลงไปเจ็ดขีดนะ
อันนี้เอาไปปั่นเลยใช่ไหมครับพี่ยา
ปั่นเรียบร้อย
โอเคครับ
สดๆนะสดๆ
ค่ะ
อ่า
โอ
ใส่ลงไปแล้วก็
้
น้ำมะนาวสดหนึ่งกิโลน้ำมะนาวหนึ่งกิโลใส่ลงไป
น้ำมะนาวสด หนึ่งกิโล
อันนี้ง่ายๆเลยเป็นเป็นเป็นสูตรที่ง่ายแล้วก็มันอร่อยมาก น้ำมะนาวหนึ่งกิโลแล้วก็กระเทียมสดครึ่งโลกระเทียมกระเทียมจีนนะ
กระเทียมจีน
กระเทียมใช้เป็นกระเทียมจีน
ไม่ต้องใส่กระเทียมไทย เพราะกระเทียมจีนเนื้อมันเยอะนะมันไม่ฉุนมันไม่ฉุนจัดไง
ครับผม หนึ่งกิโลใช่ไหมครับพี่ยา
กระเทียมครึ่งโล
ครึ่งโล
อ๋อครึ่งกิโล
ใส่ลงไปบดให้ละเอียด บดให้ละเอียดนะแล้วก็ แล้วก็น้ำปลาสี่ร้อยมิลลิลิตรก็คือขวดเนี่ยมัน น้ำปลาสี่ร้อยมิลลิลิตรอ่ะสี่ร้อยมิลลิลิตรอ่ะ
น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
น้ำปลาต้องยี่ห้อนี้นะ
อ่าทิพรสค่ะ
อ่า
ยี่ห้ออื่นไม่รู้แต่พี่ญาใช้ยี่ห้อนี้
โอ
ค่ะ
นะ
เคครับ
น้ำปลาใส่ไป อืมหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว
หอมเลยค่ะ
แล้วก็ชูรสชูรสหนึ่งทัพพีนี้นะ
ค่ะ ชูรสนะคะ
แล้วก็รสดี
ชูรสรสดี
รสดีหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยดำ
ไทยด้วยใช่ไหมคะ
พริกไทยดำต้องใส่นะพริกไทยดำต้องเป็นเม็ดๆแล้วมาตำเองนะ ถ้าเป็นพริกไทยซองไม่อร่อย พริกไทยนี่หนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนชา อันนี้หนึ่งช้อนโต๊ะรสดีรสดีรสดียี่ห้อฟ้าไทยอ่ะมันจะหอม
ฟ้าไทย
เออมันจะหอม มันไม่เค็ม
อ๋อ
ชูรสแล้วแต่เราแล้วแต่เรา อันเนี้ย พริกไทยดำหนึ่งช้อนชาเราต้องตำเองนะ
พริกไทยดำ
ถ้าไม่ตำเองมันไม่หอม
ที่ซองสีอะไรคะสี
สีฟ้า
สีฟ้าครับ
ฟ้าค่ะ
ใส่ลงไป
ใส่ลงไปเลย
อ๋อมีพริกไทยดำนี่เอง
คือทุกคนไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วพริกไทยดำมันดับคาวได้ไง
อืม
เออแล้วก็สุดท้ายแล้วผักชีสองขีดทั้งต้นทั้งราก อันนี้ต้องเอาทั้งต้นทั้งรากสองขีดนะ ไม่ต้องไปทิ้งนะใบมันอะบดไปเลย
อันนี้ก็ไปปั่นเหมือนกันใช่ไหมครับพี่ยา
บดบดไม่ต้องปั่นคือบดบด
บดบด
อืม
บด บดกับเครื่องแห้งๆอ่ะ
ครับผม
ไม่ใช่บดน้ำนะอืมเนี่ยแค่นี้แหละ แค่นี้เลยแค่นี้เลยง่ายไหม
ง่ายมาก
ง่ายมาก
ง่ายแต่ว่าโคตรอร่อยอ่ะอืม
ต้องไปซื้อลูกชิ้นมาแล้ว
ไปซื้อลูกชิ้นกินหรือยังอร่อยไหมอร่อย
ปลาเส้นอร่อยค่ะ
อ่า
ได้ปลาเส้นอร่อยมากครับ
แล้วแล้วสูตรนี้นะไปขายกับหมูกรอบ ขายกับของทะเลย่างได้ทุกอย่างกุ้งย่างกุ้งเผาปูเผาอะไรได้หมด ลูกชิ้นนึ่งคืออะไรที่ใช้ซีฟู้ดคืออันนี้ได้หมดเลย
อืมได้ทุกอย่างใช่ไหมครับพี่ยา
จบ ปลาหมึกย่างยิ่งดีเลยนะจะบอกให้ขายปลาหมึกย่างเลยดี
ปลาหมึกย่างยิ่งแซ่บเลย
กุ้งแช่น้ำปลา
เนี่ยหน้าตาดีไหมดูดิ
ใช่ครับ
ดูดิ
สีสันสวยมากนะครับผม
เนี่ยดูดิมันง่ายมันไม่ได้ยากมันไม่ได้ซับซ้อน สูตรพี่ญานะไม่เคยซับซ้อนเลยนะ แต่มันอร่อยไงเออ
ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายนี้ได้ไหมคะ
ถ่ายไปเลยเอาไปไปแจกกันไปไปถ่าย
นี่
ถ่ายไปเลยให้ดูเลยอะวันนั้นนะเราแจกไปแล้วสูตรเนี้ย
วันนั้นแจกแต่หนูไม่ได้ไป
อืม เอาไปถ่ายไปเลย
มีสูตรด้วยนะ
แล้วถ่ายเสร็จแล้วไปถ่ายแล้วส่งต่อให้คนอื่นด้วยนะจะได้รวยไง
พี่ยาอ่า บางบางบางคนถามว่าเก็บได้นานกี่วัน
โอ้ยแช่ตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์
อ๋อแช่ตู้
อืม
แช่ตู้เย็นนะต้องแช่เย็นได้เป็นอาทิตย์
เย็นนะคะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แต่พี่ญาแนะนำให้ทำใหม่วันต่อวัน
วันต่อวันจะ
อืม
จะได้อร่อยไงจะได้หอมไง
ดีกว่า
ใช่ครับ
เนี่ยหอมมากเลยดมดูดิ
สีสวยมากนะครับ
อืมดูดิเนี่ย
อืม
อันนี้ต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่ยาประมาณ
อ้าวต้นทุนคำนวณอีกแล้วให้คำนวณอีกแล้วไปเอาเครื่องคิดเลขมาดิ
อ่า
เฮ้ยเอาเอาเครื่องคิดเลขมาเจ๊หน่อย
ค่ะ
แล้วเราชั่งดูว่าเราได้กี่โลนะ น้ำมะขามสามสิบ น้ำตาลทรายสามสิบ
นะครับคำนวณต้นทุนให้ดูเลยนะครับผม
พริกขี้หนูสวนสามสิบ พริกแดงเจ็ดสิบตอนนี้มันแพงไง
อ่าครับผม
ค่ะ
เจ็ดสิบ ถ้ามันถูกก็ไม่แพงก็ประมาณสามสิบบาท
จ้ะ
ม้ามะนาวหนึ่งโลน้ำมะนาวหนึ่งโลก็ตกอยู่ที่น่าจะประมาณหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาท แล้วก็กระเทียมหกสิบ กระเทียมไม่ถึงหกสิบดิครึ่งโลลบสามสิบ น้ำปลาขวดเนี้ย น่าจะตกอยู่ที่
สามสิบกว่าบาทป่ะ
นะ
ยี่สิบแปดบาท
ยี่สิบแปดก็ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครับผม
สิบ
ใช้ครึ่งขวด
สิบสี่บาทไปตีไปสิบสี่
สิบห้าบาทอ่ะ
สิบห้าบาทเอาคิดแบบยาวๆไป
ครับผม
ชูรสก็สิบบาทพอ ไอ้รสดีก็น่าจะห้าบาท พริกไทยดำก็น่าจะซองละห้าบาทสิบบาทไปตีไปแพงๆก่อน
แพงไว้ก่อนนะ ผักชี
ผักชีก็สองขีดก็เมื่อเช้าพี่ยาซื้อมาโลละห้าสิบบาท สองขีดก็สิบบาท
สิบบาท
สามร้อยสี่สิบเอาได้กี่โล
ต้นทุนนะคะสามร้อยสี่สิบ
สามร้อยสี่สิบ
สามร้อยสี่สิบบาทนะครับ
บาทนะคะกะละมังนี้ค่ะ
เอาตีไปห้าโล
ห้าโล
ห้าโล
หารด้วยห้าโลนะสามร้อยสี่สิบ
หารห้า
โลละหกสิบแปดบาทเอง
อืม
ไป
อืม
ไม่แพง
ขายโลละร้อยไป
ค่ะ
ใช่ครับ
ขายโลละร้อยพี่ยาขายอยู่นะเออ
อืม
พี่ยาขายอยู่นะโลละร้อยตอนเนี้ย
ค่ะ
อ๋อ
กำไรก็ดีอยู่นะอ่าไปทำน้ำจิ้ม
กำไรดีมากค่ะ
ไม่ไม่แพงนะครับผม
ขายก็ได้ ไปบรรจุขวดได้ขวดละสามห้าได้นะ
อ่าใส่ขวด
ถ้าขวดละสามห้านี่ได้เกินโลละร้อยนะ
ใช่ครับผม
เออแล้วมันอร่อยด้วยไงสูตรเนี้ย สูตรนี้คือสูตรพี่ยาคิดเอง
อืม
เนี่ยดูดิสวย เนี่ยดูดิ
ใช่ครับ
จบครบที่เดียวเลยทุกอย่าง
หอมมาก
หอมมากนะครับ
อืม
หน้าปลาหมึก
หอม
โยนลงไปแล้วพี่ยา
ใช่เนี่ยกินกับปลาหมึกย่างนะสุดยอดเลย
<laughs> ใช่ครับเป็นพวกของทะเลนะอร่อยมาก
คน คนไหนไม่มีอาชีพก็คือไปขายปลาหมึกย่างคือผ่านเลย
ใช่ครับ
ถ้าน้ำจิ้มผ่านก็คือผ่านทุกอย่างชีวิตก็ผ่านทุกอย่าง
ใช่
ไป มาไปขายเลยไป
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโรยหน่อยโรยหน้าหน่อย อืมไปงาม สวยมากเลยเนาะแค่นี้ง่ายไหม
ง่ายมากนะครับ
ง่าย
อ่าพี่ยาทำไม่ถึงสิบนาที
เออง่าย
แป๊บเดียวเองค่ะ
ง่ายมากครับไม่ถึงสิบนาที
คือเราอะเอาวัตถุดิบทุกอย่างมาล้าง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 แล้วก็ปั่นบดทีเดียว แล้วก็มาใส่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 
อ่า
ค่ะ ชิมนะคะ
เป็นไง อร่อยอืมคุณป้าก็ไม่เชื่อเลยว่ามันจะอร่อยจริง
อร่อย
ดูดนิ้วเลยอะ
ค่ะค่ะ ชิม
คุณป้าดูดนิ้วเลยอะ เอามา
นี่นะคะ
เอาเทเลยลูกเทเลย เทเอานี่ออก
โอ้
พี่ยาวันนึงนี่ประมาณกี่โล
กี่รอบ
ห้าห้ากะละมังเนี้ยได้
ห้ากะละมัง โอ้โฮ
บางทีก็สิบกะละมัง
ห้ากะละมัง
บางทีก็สิบ
วันนั้นวันพ่อกี่กะละมังวะ
หลายรอบเลย
หลายรอบมากกะละมังอย่างนี้เลยวันพ่อวันที่เราแจกไก่ทอดอ่ะ
พี่ยาเดี๋ยวจะถามนะ
ที่ขนมปังที่วันพ่อปลาเส้นอร่อยมาก
กินกับปลาเส้นนี่อร่อยมากนะครับปลาเส้นของพี่ยาอร่อยมาก
ใช่คนไหนอยากขายปลาเส้นก็มาบ้านเราอีกแหละ
อ๋อ
ค่ะ
เรามีแล้วก็จ้อปูนะถ้า ถ้าเอาจ้อปูมานึ่งแล้วมากินดูดิสุดยอดอ่าไปเอาจ้อปูมาเส้นละสิบบาท เฮ้ยเอาจ้อปูมา จ้อปูเดี๋ยวเรามาชิมนะเนี้ย
มีจอปู
เราจะขายเส้นละสิบบาทนะแต่ว่ามันต้องใช้เวลานึ่งแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ขายขายเส้นละสิบบาทค่ะ
นี่หนู จ้อปูเส้นละสิบบาทกินกับน้ำจิ้มนี้สุดยอดเลยนะ
พี่ยา
โอ้
แต่ถ้าคนไหนไม่มีจ้อปูก็มาเอาบ้านพี่ยาอีกแหละแพ็คละสามสิบห้าบาท
โหแพ็คละสามสิบห้าบาท
ถ้าซื้อร้อยแพ็คคิดแค่สามสิบสองบาทพอ
โอ้
กำไรดีมากตัวเนี้ย
แล้วแล้วปลาเส้นนะพี่ยา
พี่ยาพี่ยา
ปลาเส้นเส้นละแพ็คละเก้าสิบบาทแล้วไปขายเส้นละยี่สิบห้าหรือสามสิบได้หมดเลยแล้วแต่สถานที่อะเนาะกำไร
แต่ถ้า
ปลาเส้นด้วยนะ
ถ้าร้อยร้อยร้อยแพ็คขึ้นไปนี่
แปดสิบบาท
แปดสิบ
เออมาเอาเลยบ้านเราเนี่ยไม่มีอะไรแพง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พี่ยา
เปิดฝาดิเปิดฝา
พี่ยาฟังหน่อย ขนมปังอ่ะที่
ปัง
ที่เมื่อวัน
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวพี่ยารอให้ชิมปูนะรอสักอีกสิบนาที
นี่นะครับเนี่ยที่ที่ผมบอกว่าปลาเส้นพี่ยาเนี่ยอร่อย
มาแล้วไม่เจอเนี่ย
ขนมปังไหนอ่ะ
มากนะครับ
ที่มันมีเอ่อ
เนื้อปลาจะแบบนุ่มมากนะครับ
อืม ปลาเส้นนี้ขายดีมาก เดี๋ยวลองขายจ้อปูนะเดี๋ยวจะกินคู่กับน้ำจิ้มเรานี่ก็สุดยอดอีกแหละ
ที่มันมีกะหรี่ปั๊บขายด้วยเจ้านั้นอ่ะ
อืม อ๋อเดี๋ยวเขามาวันเสาร์หน้าเขามา
แถวนี้ไม่มา
ไม่มาเขาไม่สบายปิดฝาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาชิมจ้อปูกับน้ำจิ้มนี้นะว่ามันเข้ากันไหม
ระวังนะคะ
แล้วก็รวมครึ่งโล แล้วนะคะระวังนะคะลูกค้า ระวังนะระวังนะทั้งหมดแล้วค่ะ หนูไม่ได้แกล้งนะ
สุดยอดจริงๆค่ะ ขายดีมากๆเลยค่ะนี่ค่ะโอ้โหต่อแถวคิวยาวมากเลยนะคะ
เส้นละยี่สิบห้า
นี่นะครับน้ำจิ้มสูตรนี้ที่พี่ยาทำเมื่อกี้
ใช่แล้วคนนั้นเขาจะไม่เชื่อใช่ไหมว่ามันจะอร่อยจริงใช่ไหม
ใช่
แกก็เอาใส่มือแล้วกินแล้วแบบดูดนิ้วเลยอะ
แซ่บอีหลีเลย
นะ เขากลัวว่าเราจะโกหกใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ นุ่มมากนะครับผม
เออมันอร่อยมาก
อร่อยมากนะครับ
อร่อยมากปลาเส้นเรา
อร่อยมากจริงๆครับอร่อย
มาเดี๋ยวพี่ยาจะกินให้ดูนะว่าน้ำจิ้มเรานี่มันเด็ด มันเด็ดเด็ดใครอยากมีอาชีพก็อีกแหละมาหาพี่ยาเลย อาชีพแต่ละวันเนี่ยมันมีแบบไม่สิ้นสุดจริงๆถ้ามาโรงงานพี่ญาคนรุมนะมันจะมีมาเรื่อยๆมันไม่มีการจบสิ้นน่ะเราทำอะไรรวยแล้วเราจะบอกต่อ เอฟ ซี เลยนะ
นี่น้ำจิ้ม
ราดลงไปเลย น้ำลายไหลแค่ราดน้ำจิ้มก็น้ำลายไหล
น้ำลายไหลแล้วค่ะ
ได้กินกันน้ำลายไหล
ตากล้องน้ำลายไหลแล้วตากล้อง นี่นะช่ำๆไปเลยนะน้ำจิ้มนะ
ข้นๆเลยค่ะ
อือหือ
สุด
สดๆนะครับ
อือหือ
บอกเลยว่าปลาเส้นพี่ยานี่อร่อยมาก
จี๊ดอ่ะ
อร่อยมากนะครับ
ๆแกล้มนิดนึง
อร่อย
แล้วก็ยังมีจอปู เส้นละสิบบาทนะคะ
ใช่
ซอสปูอร่อยกว่านี้ อืม
แล้วก็มีมีแบบทั้งทอดแล้วก็ทั้งนึ่งเลย
แล้วสิบบาทเองนะ
สิบบาท
บาท
เส้นละสิบบาท
สิบบาท
เส้นละสิบบาท
บาทนะครับ
เออ เอ็งเอาจ้อปูมาเยอะๆจ้อปูมันอร่อย
ไงกลับไปบ้าน
เป็นแพ็คข้างในก็มีจ้ะ เป็นแพ็คข้างในก็มี
แล้วมันง่ายมันใส่รวมกันได้หมดไม่ว่าปลาเส้นจ้อปูลูกชิ้นหมู
นึ่งได้ทีเดียวเลย
ใช่ แล้วรับรองกำไรวันหนึ่งไม่ต่ำจากห้าพันเชื่อพี่ยาดิ แต่ถ้าที่อื่นขายสิบห้าได้นะยี่สิบได้นะ
ได้ครับ ได้
เนี่ย เดี๋ยวรอสักแป๊บ เดี๋ยวรอสักแป๊บจ้อปู
รวมแบบนี้ได้เลย
ปิดฝาไว้แป๊บเดียวเดี๋ยวเดือดจ้อปู
บาท
โรงงานพี่ญาคนรุมเส้นละสิบบาทแต่ถ้ามาซื้อแบบดิบไปแบบนี้นะ แพ็คละสามสิบห้า
สามสิบห้าบาท
นี่นะ แต่ถ้าซื้อร้อยแพ็ค สามสิบสองบาท
ร้อยแพ็คสามสิบ
นะ
ร้อยแพ็คขึ้นไปสามสิบสองบาท
สองบาท
ใช่แล้วไปขายได้เลยน้ำจิ้มแซ่บเราแจกสูตรน้ำจิ้มไปแล้วไปขายคู่กับน้ำจิ้ม
แล้วก็ปลาเส้นนี่แพ็คละเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
ถ้าซื้อร้อยแพ็คขึ้นไป
แปดสิบบาท
แปดสิบบาท
แล้วไปขายเส้นละยี่สิบห้า
โอ้
กำไรดีมาก
กำไรดีนะครับ
อร่อยมาก มาราดน้ำจิ้มอีกแล้ว
จิ้มแซ่บ
น้ำจิ้มเราแซ่บขายอะไรก็อร่อย
กินกับอะไรก็อร่อยนะ
ขอบคุณมาก นี่นะสิบบาท คนไหนอยากมีอาชีพก็มาบ้านพี่ยาเลย จะร้อนไหมเนี่ย
ร้อนๆเลยค่ะ
อืออร่อยมาก
อร่อยนะครับ
เฮ้ยอร่อยอะจ้ออร่อย เอากี่อัน เฮ้ยจ้อสิบบาทอร่อยมากเฮ้ยอร่อยอะ
อร่อย
อร่อยจริง
ทำออกไม่ทันเลยค่ะ
การัน การันตีด้วยพี่ญาคนรุมนะครับผม
อืม อือสุดยอดปะ
น้ำจิ้มแซ่บนะครับ
แซ่บจริงๆน้ำจิ้มเรา อยากมาที่หาพี่ยานะมาเอามาเอาอาชีพไปนะ ไม่ต้องมาซื้อของพี่ยาก็ได้ ให้ปักหมุดมาว่าร้านพี่ญาคนรุมคลองสามแล้วก็ เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่แปดโมงเลิกห้าโมงเย็น คุณไม่ต้องมาซื้อของพี่ยาก็ได้มาเรียนรู้อาชีพที่เราขายแล้วรวยอ่ะมาเลยเราพร้อมที่จะ สอน นะทุก หยุดทุกวันจันทร์
ขอบคุณมากนะคะพี่ยา
ตา
พี่ยาด้วยนะครับ
อืม นุ่มเด้ง ไม่เหม็นไม่คาว อืม